มาปิดท้ายกันที่ข่าวของคุณแอนทองประสมนะครับ ล่าสุดเนี่ยออกอาการกลัวเพื่อนสาวอย่างคุณนัทมีเรียเนี่ยงอนเพราะว่าเจ้าตัวอย่างคุณแอนเนี่ยได้เทงานคุณผู้ชม
อืม อ่า
ไม่ใช่งานอะไรที่ไหนคุณผู้ชมงานคอนเสิร์ตนั่นเองนะครับ
ค่ะ
แอนทองประสมนะครับกลัวเพื่อนรักอย่างคุณนัทมีเรียนะครับงอนคุณผู้ชมหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ไปงานคอนเสิร์ตของคุณนัทมีเรียนะครับและที่สำคัญเลยนะครับภาพนี้ต้องบอกว่าเป็นภาพที่ประทับใจมากๆเลย มิตรภาพของเขาทั้งคู่เนี่ย30 ปีไม่เปลี่ยนแปลงเลยทีเดียวนะครับและหลายๆคนเนี่ยพอเห็นภาพนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้รู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณแอนทองประสม
อืม
หรือว่าคุณนัทมีเรียเองเนี่ยความสัมพันธ์ที่ดีของเขาเนี่ยยังคงอยู่มากๆเลยคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดเลยเนี่ยเขาเพิ่งมีคอนเสิร์ตใหญ่ไปก็คือของทางแกรมมี่นั่นเองคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีคุณนัทมีเรียนี่แหละเป็นหนึ่งในศิลปินที่ขึ้นโชว์ในคอนเสิร์ตครั้งนั้นนะครับแต่งานนี้เนี่ยเพื่อนสาวคนสนิทอย่างคุณแอนทองประสมเนี่ยก็คงจะติดภารกิจ
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ไปร่วมดูคอนเสิร์ตนะครับงานนี้ก็เลยหอบดอกไม้ช่อโตเลย มางอนมาง้อเพื่อนนะครับแล้วก็มีแฮชแท็กด้วยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีแคปชั่นผ่านทาง
อืม ค่ะ
Instagram นะครับว่าเทคอนเสิร์ตนางเลยต้องส่งดอกไม้มาเยียวยา อายุมากแล้วต้องถนอมใจนางหน่อยแฮชแท็กอ่อนไหวง่ายแต่ตายยากนะครับ <laughs> ต้องบอกว่าความสัมพันธ์คู่นี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคู่เลยในวงการบันเทิงเป็นเพื่อนรักที่รู้ใจกันมากๆนะครับคบหาเป็นเพื่อนสนิทกันยาวนานถึง
ค่ะ อืม
30 ปีด้วยกันคุณผู้ชมนะครับต้องบอกว่ามิตรภาพเนี่ยยังสวยงามเสมอแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยมิตรภาพไม่มีวันจางไปไหนเลยสำหรับคู่นี้คุณผู้ชมแต่คอนเสิร์ตสนุกมากๆเลย
โอ้โห ใช่ไหมคะ
คือมันด้วยสถานการณ์โควิดที่มันแบบว่าอั้นมานานเกือบ 3 ปีอ่ะพอมันมีคอนเสิร์ตมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหช่วงนี้สังเกตดูว่าคอนเสิร์ตในบ้านเราเนี่ยคลึกคลื้นมาก
อืม ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นศิลปินไทยเองศิลปินต่างประเทศเองคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ให้การตอบรับดีมากๆเลยอย่างคอนเสิร์ต The Classic ของแกรมมี่ที่ผ่านไปโอ้โหศิลปินขึ้นเยอะมากนะคุณนัทมีเรียทาทายังคุณเจเจตริน
ค่ะ ที่วาฮุลาฮุล่าดิฉันก็ไป
คุณเบลหวาหวาคุณยาย่าหญิงคุณแพท
ใช่แก๊งนี้เลย จะไปกับแสงสี
คุณพันธ์วรการพลพลโอ้โหเยอะมาก
ผีเสื้อราตรีวันนั้นได้เต้นไหม
ได้เต้น
เต้นยังไงให้ดู
ทาทายัง
จะไปกับแสงสี เออ ให้เหมือนผีเสื้อราตรี
มันเป็นเพลงยุค 90 นะ Triumph Kingdom โอ้โห
โอ้โห จะบอกว่าจัดเต็ม
คุณมอส
จริงค่ะ
แล้วก็พาลูกสาวขึ้นด้วย
อ๋อเหรอคะ
ใช่
อื
แล้วคุณทาทาก็พาลูกชายน้องเรน้องเรน่ารักมาก
ม อ่าอู้คิดถึงอันจริงในยุคที่แบบว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือยุคเราตอนหนูเป็นเด็กแหละตอนนั้นนะสนุกมากก็คือชื่นชอบมากเลยนะคะแต่พี่หมอคุณก็ได้ไปดูคอนเสิร์ตนี้ด้วย
โอ้น่ารักมาก ใช่แล้วก็มีคุณลันนาคำมิน
อ่า
ไว้ใจได้กา
ปากแดงๆจะไว้ใจดีกาไม่เกินนะไม่เกินนะ
แล้วคุณนาตาลีด้วยที่ร้องเพลงแบบไม่
คุณนาตาลี อ๋อมาลิกกีอะลิกกีมาลิกกีเพียง
แปด อุ้ยตายแล้วทำไมฉันร้องได้หมดเลยอ่ะเธอก็ร้องได้หมดเลยนะ
เอออะไรอีก เออพูดมาอีกได้ร้องได้
ได้มะ
ได้
โอ้แต่คอนเสิร์ต อยากให้มีอีก
คุณทาทายังเพลงอะไร
โอ้เพลงสากลเลยไม่
อย่าเล ยเอาเหรอ
เพลงสากลของนางหมดเลย
หนูจำแต่เพลงไทย
เพลงสากลนางหมดเลยแล้วก็เพลงไทยมีเพลงอโบเดเบ
อ่าบอดี้เบดี้บอดี้แบเอาเหรอ
ไม่ใช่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 คนละเพลงกันลูก อ่ะโอเค
ย่อ
นะอ่ะสำหรับวันนี้คุณผู้ชมนะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะหมดแล้ว6ข่าวครบแล้วเดี๋ยวให้หนูไปอโบเดเบข้างนอกจ้ะนะครับอ่ะ
หมดแล้วเหรอ